นี่ ที่เด็ดในมือนี้นะครับ ถังผู้ถังพี่น้องผู้ถังครับขี่เกียร์3 ขีดนะครับ นี่เอาไปเปิดงาน นี่นะครับรอชมเลยนะครับ ผู้ถัง ผู้เปิดงานนะครับ นี่ ถังนี่นะครับกับขี่เกียร์3 ขีดนะครับ เจาะหูเรียบร้อยนะครับเอา
แม่งเอาตองมาหน่อย
มึงไปน้ำกันนี่น้องต้องบอกน้องๆนะครับตัวนี้ก็ถ้าเขาอยู่ไกลกันอันตรายนะครับระมัดระวังในการเล่นนั่นนะครับ นี่ใส่เกียร์ประมาณขี่เกียร์นะครับดีมาซิวนะครับ ประมาณ3 ขีดนะครับก็ยอลงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไว้หน่อยๆพอนะครับ เอาไว้เฮ็ด จำนวนหรือว่าเอาไว้เฮ็ด มือให้น้องๆนะครับ เอา
เดี๋ยวตีปีกยังไง
เอาใส่หมด
บ่เป็นเลยอะ
เกือบหมดนะครับเหลือไว้ซ้อนเดียวพอนะครับ
แค่ปาดก็บ่เป็นแล้ว
นี่นะครับ เขาจะมือมึงว่ามันจะดังแห้งสำใดนะครับ นี่นะครับเห็นใจประมาณนี้ ส่วนฝาเขาก็มีหูแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะปิด เดี๋ยวก็เอาจนวนมาใส่นะครับจนวนเขาจะใส่ยาวเติบนะครับ เวลาจุดมันจะเดี๋ยวออกขั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปมือไปน้ำกันนะครับ ผู้ถังนะครับ นี่ก่อนจะเปิดงานนะครับเขาจะจุดพลุก่อนนะครับ ก่อนจะเปิดงานจุดบางแรกนะครับจะจุดพลุก่อนนะพี่น้อง นะเดี๋ยวไปลุ้นไปน้ำกัน
ผู้สิไปกัน
ก็ไฟกับจนวนว่างอยู่แค่เอารถอัน
นี่
เออก็ไฟตัวนั้นละจนวนก็อยู่แค่นั้น
อ่ะวันนี้ มาจุดปิดสนามนะครับปิดสนามปิดฤดูกาลของไฟบูครับทีมงานสันตะกีนะครับครับน้องๆนะครับ วันนี้ให้ตรงไฟมา18บัง15บังนะครับจุดนะครับอีก3บังจุดร่องมือซื้อนะครับจุดมึงลำตัวครับเปิดงานด้วยระเบิด หรือว่าผู้ถังนะครับผู้ถังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดงานก่อนนะครับเราขอค่อยมามึงรุ่นโล่3บังเรามีโอเพนมี6หุ่น15เส้นครับ21เส้นนั่นนะครับ ไปรุ่นบังนี่ก่อนไปพี่น้อง เปิดงานนะครับจะเตือนน้องๆนะครับกับอันตรายอยู่นะครับเจ้าเขาก็ มีควรระมัดระวังนะครับเขาก็จะอยู่ไกลนะครับใส่จำนวนยาวเติบนะครับเขาค่อยดีเกาเดี๋ยวเอาจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนะครับมายาวกว่านี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับเขาจะเพื่อความปลอดภัยนะครับเขาจะใส่จำนวนยาวๆนะครับประมาณไม่เกือบ30 40มีเกือบนาทีเหมือนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่จำนวนยาวนะครับเพื่อความปลอดภัย เขาจะลบเลยดีท่านนำ เตือนน้องๆนะครับกับระมัดระวังนะครับ เวลาเล่นนะครับกับตัวนี้ โดนเล่นเทือนะครับบุญออกพรรษานำนะครับ เอานะครับลุ้นกันไปนะครับ มึงจะนวล บุคคลปลอดภัยนะครับเอา
เอ๊ะเป็นไง ออกเด้อ
เห็นน้องยังนี่
ครับ
พุ่มน้องพุ่มนะครับ เป็นคน
เอาไป
ทำการนะครับ เอานี่ นะพี่เอาพี่ฟังพี่ เอาพร้อมนะครับรุ่นไปน้ำกันนะครับผู้ถังไงนะครับ เอาเดี๋ยวแจ้งอีกเดี๋ยวพี่ก่อน เอาพุ่มจัดการ
เอาเลยครับ
เอาเลย เฮ้ย โอ้
เอาเลยเอาเลย
เอ้า แห้งเลย
รักเจ้าบ่อัดหูอ่ะ
กูอยู่ไกลตัวเฮ้ยมึงเบื้องหลังนี่หน่อย เฮ้ยมึงเบื้องหลังนี่หน่อย เฮ้ยมึงเบื้องหลังนี่